ต่อท้ายอีกนิดนึงครับส่งเบรกกับน้องบีนะครับที่สัมภาษณ์สตั๊ดตาโก้นะครับซึ่งก็นำสิ่งของดังกล่าวไปแจกเด็กๆนะครับแล้วก็มีโปรแกรมที่จะจัดการแข่งขันในจังหวัดยโสธรนะครับสำหรับโครงการสตั๊ดตาโก้ครับไปติดตามและก็ส่งเบรกกันเลยนะครับ
ตาตะโก้ผมก็จะเน้นไปคัดงานหัวมาจากโรงเกลือครับเป็นเปิดตู้จีนและตู้ปากีมา แต่ว่าผมจะเล่นเป็นงานหัวคัดพิเศษ มันจะได้พอไปถึงลูกค้าลูกค้าจะใช้งานได้จริงครับผมนะครับ ถ้าเราเอามามั่วหมดเลย มันจะพอไปถึงมือลูกค้าลูกค้าจะใช้งานได้ไม่จริง ส่วนมากใส่เตะครั้งสองครั้งแล้วทิ้ง แต่ผมจะคัดพิเศษเลยคือ เอามาสภาพเหมือนของใหม่กริบๆครับ ราคาอาจจะปานกลางจับต้องได้ แต่ว่าคุณภาพเทียบของใหม่ได้เลยครับผมนะครับ แล้วผมก็จะขยายช่องทางการขายอยู่ทางออนไลน์ มันจะเจาะกลุ่มลูกค้าได้ทั่วประเทศ มีทั้งของเด็กของผู้ใหญ่ทุกทุกทุกแบบเลยครับ ได้หมดเลย แต่รับประกันสินค้าว่าคุณภาพแน่นอน ผมนี่ชอบฟุตบอลมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย มันเห็นฟุตบอลตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่เด็กแล้วก็ชอบเลย แล้วก็รักกีฬานี้ตั้งแต่แรก แล้วก็ดูในทีวีด้วย ดูพี่ๆที่เตะบอลด้วย แล้วก็เริ่มไปคัดทีมโรงเรียนติดทีมโรงเรียนครับ แล้วก็แต่ส่วนมากผมทุกวันนี้พอโตขึ้นมันไม่มีโอกาสได้ติดทีมสโมสร แต่ก่อนมันก็ยังเปิดช่องว่างน้อยอยู่ ทุกวันผมก็เลยมาหันมาเล่นทางเดินสาย ส่งทีมเดินสายประจำครับ ส่งทีมเดินสายมาประมาณเกือบสิบปีแล้วครับของจังหวัดยโสธร ทั่วยโสมันจะเดินสายหมดเลยก็ปั้นน้องๆ แล้วก็สร้างให้น้องๆมีโอกาส ส่งทีมเพื่อให้น้องๆมีโอกาสได้มาเตะบอล พอเตะบอลโชว์ฝีมือปุ๊บทีมสโมสรเขาเห็นโอกาส เห็นพัฒนาฝีมือของน้องเขาจะจับเข้าสโมสรนั่นก็คือถึงฝั่งถึงความหมายที่ผมต้องการที่สร้างทีมขึ้นมานะครับโซนทางภาคผมที่ว่าเดินสายแล้วเจอประจำที่โดดเด่นช่วงก่อนเขาจะมีชื่อเสียงครับคือสีโรจน์จัดเห็นตั้งแต่สมัยเขายังถือกระติกน้ำครับผมนะเป็นตัวสำรองให้ทีมอยู่เลย จนเขาพัฒนาตัวเองมีความตั้งใจมุ่งมั่นขยัน แล้วก็ขยับขึ้นมาจนติดทีมชาติได้
ทราบค่ะว่าพี่จัดฟุตบอลในรูปแบบไหนบ้างคะในจังหวัดยโสธร
อ๋อล่าสุดนี่ก็คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวานะครับ ผมก็ได้จับฟุตบอล เจ็ด คนโอเพ่นนะครับผมนะครับ ครั้งที่หนึ่ง เป็นชื่อรายการตาโก้สปอร์ตครับครั้งที่หนึ่ง เป็นบอลวันเดียวจบรับสมัคร ยี่สิบสี่ ทีม ตอนนี้ทีมก็กำลังจะเต็มนะครับเหลืออีกประมาณ สาม ทีม เพื่อเปิดโอกาสให้น้องๆในพื้นที่ได้สัมผัสกับนักเตะลีกที่เขาเดินสายมาได้ วันเดียวที่ทำไมถึงจัดวันเดียวจบ เพราะว่าจะให้ทีมต่างจังหวัดมาแบบ full team ได้ ถ้าเราจัดยืดเยื้อบางทีทีมต่างจังหวัดเขามาไม่ได้ครับ มันก็จะจำกัดแค่ในพื้นที่ แล้วเงินรางวัลนะครับก็ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่สอง เจ็ดพัน ที่สามร่วมทีมละ สองพันห้าร้อย ครับนี่นะก็เป็นรายการที่เปิดโอกาสให้น้องๆในพื้นที่ได้โชว์ฝีเท้าครับผมเพื่อก้าวสู่ไออนาคตบอลข้างหน้าครับ
พี่เอ่อเอาสตาร์ทที่ขายของพี่เนี่ยไปบริจาคที่ไหนบ้างคะ
ส่วนมากผมก็จะบริจาคกับไอ้รุ่นพี่ที่เป็นครูอยู่ตามต่างจังหวัดครับผมนะครับตามชนบทตามต่างจังหวัดก็หนึ่งก็คืออยู่ที่เชียงคานของครูโย่ครับผมนะครับเขาก็จะบริจาคอยู่ที่เชียงคานน้องๆเป็นนักกีฬาฟุตบอลหญิงที่ยังขาดทุนเรื่องการเงินซื้อสตาร์ทอยู่ แล้วก็เพจพรเทพไอ้รองเท้าเย็บรองเท้ามือสองก็จะอยู่แถวภาคกลางครับที่ผมนำบริจาคแล้วก็กับพี่เชาที่รายการของลูกหนังติดล้อที่บริจาคแถวสุรินทร์ครับเนี่ยครับก็เพื่อให้น้องๆที่บางคนเพราะผมสมัยตอนเล็กๆผม อยากเตะบอลแต่ผมเตะตั้งแต่สมัยใส่อังเกิลไม่มีรองเท้าพอมันเริ่มมาเปลี่ยนพัฒนามาเป็นรองเท้าไม่มีเงินซื้อเอาตรงๆว่ามีเงินซื้อก็เลยมองเห็นย้อนกลับไปเห็นณจุดนี้ว่าเฮ้ยน้องหลายคนเขามีฝีมือนะแต่ไม่มีอุปกรณ์ครับผมนะพ่อแม่ก็ยังงบไม่ถึงอะไรมานี่ครับก็อยากบริจาคให้ทั่วถึงครับ
วันนี้พี่ป๋องมาร่วมอ่าเตะฟุตบอลในรายการลูกหนังติดล้อมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็อย่างแรกครับประทับใจสนามก่อนเลยแบบนานๆนะครับผมนะครับทั้งเอาง่ายๆทั้งชีวิตเนี่ยเพิ่งได้มาสัมผัสสนามที่คุณภาพมาตรฐานขนาดนี้ครั้งแรกแล้วก็มีความภาคภูมิใจมากที่พี่เชาและไอทีมลูกหนังติดล้อที่ วี พี ตาพยาที่เชิญมาผมมามาเกียรติมาร่วมงานด้วยผมแล้วก็มีความประทับใจมากถึงจะเดินทางไกลแต่พอมาถึงสนามแล้วมีความสุขมากครับหายเหนื่อยเลยหายเหนื่อยเลยครับ